สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel จ้ะ จ้ะ นี่ ก็สวัสดีทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยด้วยจ้ะเด้อแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกจ้ะพี่น้อง นอนกินแล้วก็นอนนะพี่น้องเนาะคน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเขาติดข้างนอกแล้วพี่น้อง ให้เขามาอยู่ข้างนอกนี่ ชอบมาก ฮะ ไม่เอาไม่ต้องเข้าหรอก อยู่นี่แหละ ไม่เอาอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นะ ฮะ นี่ นี่จ้ะพี่น้องกินอิ่มแล้วก็สิเป็นจังซี่ล่ะหาหม่องอยู่หม่องเซาเขา นี่ นี่ ผมหล่อไหมครับนะ สีหมอก มีสลิด เอ๊ โอ้ ตีแต่กันได้เลยเนี่ยพี่น้อง โอ้ยฮ้อน ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็ หน้าหนาวเห็นบ่เนาะ สิหนาวจักมื้อเนาะกรุงเทพเลยเนาะ หนาวปีใดบ่เคยได้ซื้อเสื้อกันหนาวนำเขาจักเทื่อพี่น้องซื้อบ่ทันจ้ะพี่น้องมันเซาหนาวก่อน3มื้อ หนาวมื้อแรกเราก็ดุกกระดิกบ่ได้เนาะไปไสบ่ได้ หนาวมื้อที่สอง ก็ ออกจากบ้านบ่ได้เพราะแต่มื้อที่สามสิไปหาซื้อเสื้อกันหนาวค่อยๆ เซาหนาวแน่ก็บ่หนาวแล้วพี่น้องมันก็เลยซื้อบ่ทันหมู่ ซื้อเสื้อกันหนาวปีหนึ่งนี่ เที่ยหนึ่งสินุ่งได้เป็น 10 ปีอยู่ดอกพี่น้อง ปีละสามมื้อ คันอยู่บ้านเฮา อีสานบ้านเฮาเนี่ย สิหนาวโดนเติบอยู่ อันนี้อยู่กรุงเทพฯ นะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันก็เลยหนาวบ่โดน จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ บ้าน ป.รักแมวก็รับบริจาคทรายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอาหารมีอยู่จ้ะ อาหารแม่ๆ ผู้ใจดีเพิ่นส่งมาให้อยู่จ้ะ คันเพิ่นบ่ส่งมา เฮาก็สิทยอยซื้อเป็นกิโลได้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าทรายแมวนี่ เฮา โอ้ย แต่ว่าเฮาก็ซื้อเองหลายแล้วล่ะว่า ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ได้แหน่บ่ได้แหน่ก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มื้อดีมื้อบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง ก็อย่าปาอย่าถิ่มกันเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนนะจ๊ะ นี่ พากันกินแล้วก็นอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ ว่าบุญบาปเก้าอี้นี่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้อง เนี่ย สงสัยเพิ่นสิเอาถิ่มละมั้ง เพิ่นก็ว่าเอาไหมต๋อยพะนะ เอาแล้ว เอามาเด้อ เอามานั่งเล่นนะพี่น้อง คันแตกคันหักเขาก็เอาไปถิ่มเนาะ เนี่ย สงสัยเพิ่นสิโละไปถิ่มนั่นล่ะ มันจนว่าเละเบิดแล้วเนาะ เขาก็เอามาให้ลูกให้เต้าเขานอน ลูกเขาก็ได้หลับได้นอนนะพี่น้อง มันพากันส่องเบิ่งอีหยังบุ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ เฮาก็ย้ายหม้อแหกแตกกระปูมาไว้ข้างนอกเด้อพี่น้อง โอ้โห <laughs> หม้อนึ่งหม้อหยังหวดเหิด เฮาก็เอามาไว้ข้างนอกเบิด ข้างในมันแคบพี่น้องเอ้ย ลูกสาวมาอยู่นำมันแคบ มันบ่มีหม่องสิอยู่นะ ให้เขาขึ้นไปอยู่ข้างนอก ข้างบนส่วนตัวเพิ่น ของเฮาก็ข้างล่างบัดนี้ เทิงลูกห้าโตหกโตก็อยู่นำ เฮาก็ แต่ก่อนเฮาอยู่ข้างบนเนาะ อยู่สองตายายกับลูกก็อยู่ข้างล่างก็มี อยู่ข้างบนก็มีจั่งซี้นะ เขาแล่นเล่นได้บัดนี้ อยู่ข้างในมันเป็นที่จำกัดเด้บัดนี้ เอื้อยมาอยู่ก็แล่นขึ้นข้างบนบ่ได้เด้ ไปนั่งเบิ่งชมวิวคือแต่ก่อนบ่ได้เด้พี่น้อง เฮาก็เฮ็ดประตูกันไว้บ่ให้เขาขึ้นเด้ พอเพิ่นเอาตาข่ายมากั้นบ่ให้ขึ้น เพราะว่าเสื้อผ้าเอื้อยเพิ่นถึก เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สถานที่พยาบาล โรงพยาบาลสัตว์แหละพี่น้อง อยู่แถวทองหล่อเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานกับ ก็สิว่าจั่งใดดีล่ะ เฮาก็เลยบ่กล้าให้ลูกขึ้นไปยุ่งของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเอาขนไปถืกเสื้อผ้าอีหยังซี้นะ เฮาก็เลยให้ลูกอยู่ข้างล่างกับเฮา บัดนี้ก็มันเป็นหม่องจำกัด บัดนี้เฮาก็เลยเอาพี่ดากับแม่กำไลออกมาข้างนอก มื้อสองมื้อเพิ่นก็บ่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่านี่แม่กำไลแล่นออกมาเองนี่ มาอยู่ข้างนอก เพิ่นติดข้างนอกแล้วล่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็ได้อยู่ข้างนอกเลยจ้ะ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ข้างนอกกับลูกสาวเพิ่นน่ะ นี่ก็ลูกสาวเพิ่นเนี่ย นี่ ลูกสาวแม่กำไลน่ะเนี่ย นี่ แม่บุญรอดเนี่ย นี่แหละ โตออกแม่แพร่พันธุ์นี่แหละ โตนี่แหละเนี่ย โตนี่แหละเนี่ย เอา เจ้าดำปีขึ้นบนหลังคาแล้วพี่น้อง อู้น พุ้น ขึ้นหลังคาพุ้น พุ้น เห็นดอกแดงดอกแดงอยู่พุ้น พุ้น พุ้น พุ้นอะ งงงงง พุ้นอะ กระโดดเล่นอยู่พุ้นอะ พุ้นอะ นอนกิ้งนอนหงายอยู่พุ้นแหละ อันหลังคานี่เฮาก็เฮ็ดไว้ แต่ก่อนเฮา ลูกชายเฮาอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะ เจ้าดำ เอ๊ะ เจ้าเนี่ย เจ้าขุนศึกเพิ่นอยู่ข้างนอกกับพี่ไทเกอร์ เมื่อก่อนพี่ไทเกอร์ พี่กาฟิล พี่ไทเกอร์ พี่กาฟิล เจ้าขุนศึก ตัวไหนอีกอะ สี่ตัวพี่น้องอยู่ข้างนอกอะ ตัวผู้อะ เนี่ย เจ้าส้มฉุน เจ้าส้มโอ ตัวผู้เมื่อก่อนไม่ได้ทำหมัน ให้อยู่ข้างนอกหมดเลย ทั้งสี่ตัวห้าตัวนั่นแหละ ให้อยู่ข้างนอกจ้ะ แล้วก็พอทำหมันเสร็จก็เข้าข้างในเลย เราก็เลยทำมุงหลังคาไว้ให้เขา มุงหลังคาไว้ข้างนอก แล้วก็ทำที่ให้เขากินอาหาร ทำที่ให้เขานอนข้างนอกพี่น้องเอ้ย เผลอจนได้แหละ เผลอมีลูกมีเต้าอีกคือเก่าแหละ เอา ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อจ้ะ กดกระดิ่ง เพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จ้ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่ทุกคนจ้ะ สวัสดีจ้า